จุงกะสวัสดีครับ ผมพบกัน ช่วงเด็กๆครับผม ตอนนี้ครับเสี่ยนนท์ก็ได้แวะมา หาทีมงาน ครับผมกับบอโจ ตอนนี้กำลังเดินทางมาบอนในหอดครับ ตอนนี้เสี่ยนนท์กับซอบีเดินทางมาถึงแล้ว เนี่ยครับก็ มีโอกาสได้ทำกับข้าวต้อนรับเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะมีอย่างแน่ เนี่ย เมนูแรกครับ คือเสีย
เสือเศร้า
เสือร้องไห้
ร้องไห้ครับ
อันนั้นเหรอ
เสือร้องไห้แล้วก็มีหมูอบหมู
เที่ยวห้องน้
อบหมูแล้วก็มีปลา
ำ
เนี่ย
ให้แขกกินเรากินก่อนแขก
<laughs> กินกันแขก
แขก
รอหมู พี่นนท์
โจกับเสี่ยนนท์ไม่ได้กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ
หมูกำลังย่างอยู่
กำลังย่างอยู่เนาะ
กินเนื้อรอ
แบบ จืดจ้าดเลย แบบเร่งด่วนเลย เนี่ยครับตอนนี้เสี่ยนนท์กำลังสวัสดีครับ เสี่ยนนท์กำลังไงทดสอบเก้าอี้ไง
สอนเก้าอี้เยี่ยมเลยนะ
เนี่ย
กะทิโพด
<laughs> ธรรมะ
ธรรมะหลวงพ่อ
นั่งได้ 3-4 คนนะครับ
เอาไว้รับแขกครับเวลาแขกมาก็ให้นั่งรวมตรงนี้เลย
<laughs> อันเดียวเลย เนี่ยตอนนี้ครับบอสโจใกล้หอดไปครับพี่นนท์ครับ
น่าอีกประมาณชั่วโมงได้มั้งนี่ ตอนเราโทรหาเขามันจะทุ่มหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ3 ทุ่ม3 ทุ่มตอนนี้
4 ทุ่มครึ่ง
เราเดินทางได้ชั่วโมงครึ่งบวกอีก20นาทีอีกวัน40 นาที
ใกล้แล้ว สด
นาที
ตอนนี้พี่นนท์สิเดินทางไปกทมนะครับ ทัวร์กทม
เสรี
เสรี
พุทธมณฑลสาย 5
ในกรุงเทพ พวกนี้ก็ พวกผมสองคนก็จะไปด้วยนี่
เดินทางได้บอกเลยว่ามื้อ
อื่นครับ
เดี๋ยวพาเมียไปหาหมอ
เนี่ยว่าเบิ่งเชฟสองคนเท่านี่ โอ้โกแท้เชฟเป็นไงนี่
ลุงกะสวัสดีครับ
<laughs> ปีเตอร์ออกโล่งเองว่ะ อย่าใหม่เด้อ
เดี๋ยวนี้ผมพูดแบบคล่องเลยนะพี่
เว้าอีสาน
แล้วก่อนคือยังจริง
บอกเป็ดมามีมาสัมภาษณ์
ก่อนมีแต่พี่บี พี่นุ่นตะโกนดังเลยมานี่เหรอ
มา
พี่บีก็บอกมีถ่ายเลย
แต่ก่อนเชียร์อาร์มอ่ะ เฮ้ยหมูมาแล้วบ่
มา
ครับพี่บีพี่นนท์ครับ โอเคครับผม
นี่ฝั่งเนื้อ เราต้องแบ่งไปดิเดี๋ยวเพื่อนหิวไหม
โอ้ของแท้ว่ะ
กินขนมไหมนี่ครับขนมปัง
ขนมก็มีนะ
ขนมปังไว้เฮ้ย
ลองดูเนาะ
ลองดูอยากให้ชิมของเสี่ยเอ็ม
บ่ได้ชิมเลยเป็นไดครับ เอ้า ลองเบิ่งเอา เดี๋ยว ว่าไปแล้วก็ลองก่อน เป็นไง ได้อยู่นะ
ชิมได้ไหม
เอ้า สวัสดลองดู
โอเค
ได้ไหม
ได้แล้วให้ย่างมัน
ชิมก่อนชิมฝีมือ
เกือบ เกือบ
เอ็มเอ็ม
เกือบเข้ม
ให้กินหมดเด้อ
ก็แบบมันอยู่ จิ้มขมไหมนี่
อันนี้น้ำจิ้มขมต้องทำเพิ่ม ให้ต้าทำเพิ่ม ต้าทำน้ำจิ้มไปเพิ่มหน่อย น้ำจิ้มใส่มะนาว ใช่ จวดไหมนี่ เออ จัดไป
โอ้แซ่บนะ
เนี่ย
เป็นจังไดเนี่ยเอา สร้างกันอยู่นี่ด้วยไอแพดชาร์จว่าเขาไหม
เอ้า
สายใส่สายมันบ่ครับเนี่ย
แม่น
ไอ้คิวเล่นอยู่ดีๆรออัน
ตั้งแต่บนรถเลยใช่ไหม
ชาร์จในรถมั้งพวกเขาเลย
โอ้
แล้วตรงนี้เข้าไหม
อามลองดูสิ สายชาร์จหรือว่าเกี่ยวกับอะไร ไม่งั้นลองสายพี่ดูไหม
ต้องเอาสายพ่วงบ่
<laughs> ต้องสายพ่วงครับ
พ่วงคือรถยนต์
เออพ่วงแบตไป
คือมันดับไปเลยใช่ไหม
แม่น
ต้องบริษัทกะ
ต้องรอ
รอ
นี่พี่เต้นอยู่หน้าเอามีเกี่ยววัด
ไอ้ตี
บ่แม่นไอ้อยากเจอไอ้ iPad ใหม่บ่ <laughs>
เดี๋ยวรอก่อนสักแป๊บ
รอก่อน
มันกระตุ้นแบตแล้วดิ ปกติเปิดมันไหนเป็นรูปแบบที่แบตเตอรี่สีแดงแล้วก็เป็นสายเนาะ
ดับ ครับ ครับผม ไม่งั้นลองหัวแรงพี่ไหมเนาะตอนนี้ช่างอาร์มกำลังดู iPad
เหรอ
เฮ้ย <laughs> iPad หลับในหน้าที่ เป็นไงนี่คือว่านี่เสือเฮา
เดี๋ยวได้แล้วครับ
เนี่ยดู
ที่หมูหันอยู่ไหน
อยู่แถวนี้แหละพี่ นี่ใกล้ๆนี่โล
นี่ดูไฟสีม่วงอย่างงามดิ
เอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมซื้อไปให้
ไม่เอา
เกิน
ไม่ต้องซื้อ
เออ
มันพอเรากินเลย
เออแมนแมนแมน
ยงเทพแถวนั้นมันจะมีไหมอะเนาะ
มีเยอะ
ซื้อหมูหันไปกินพรุ่งนี้เนาะ
เออทำคลิปด้วย
เออ
เออ
จัดเลย เออ หรือว่าสิต้องออกเนื้องัวคือพี่นนท์เหรอวะ เดี๋ยวมันหมานนท์บอกว่าถ้าแบบยอดสักเดือนละ100
ไปดิ
ออกเนื้อเลย
ลองเบิ่งเพื่อ
เนาะคืออยู่เด้เพราะว่า
เสียบไปดิ
แซ่บอยู่เด้
หิว
เสี่ยอามหิวเนื้อไหมเสี่ยอาม
ติดไหม
ผมซื้อ
ติดเนื้อ
ประมาณ6 โลได้
เออ
แต่ไม่รู้จะกินถึงวันไหน
เออ
ก็จะเอาแวะไปให้ทางเวทีกินด้วย
เออเอออู้แต่เยอะอยู่นะเมื่อกี้พี่ทำอ่ะ โคตรเยอะอะ
เยอะเหลือเยอะไหมแวะไปตลาดไทย
เออ
ไปตลาดไทยเพื่อซื้อเนื้ออย่างเดียวเลย
เออหลงกันอีกบัดนี้
แต่ว่าตลาดไทยดีอย่างหนึงคือพวกตับพวกอะไรคือสั่งเป็นโลได้เลย
สั่งได้เลยเขามีเยอะเนาะ
เสือจะเอากิโลก็ได้เอา
ถ้าบ้านเขาเลยปาดเอง
โอ้เรา
เนี่ยทีละน้อยครับ เอ้าออยอัดเพลงเสร็จยังนี่
เรียบร้อยครับพี่
เอ้านี่ฝากผลงานอันนี้ cover ใช่ไหม
cover ครับผม
อันนี้น้องออยนะครับ นักร้องหน่วยหนึ่งของเรา
มองเห็นไหมครับ
เห็นเห็น
เห็นครับ
เอาขยับเข้ามาขยับเข้ามาเออ
หาแสงขออนุญาตหาแสงครับผม
ไอเป็นไงเพลง cover เพลงอะไรวันนี้
เพลงผิดตั้งแต่เริ่มเลยครับ สุรักของ
ฝากติดตามเพลงไหนเลย
ฝากติดตามมีทำยัง
มีทำมีโปรเจกต์ร่วมกับพี่กงกิจ
อ๋อ ชื่อเพลง
ไม่บอกได้ไหม
ไม่บอกโอเค
เพราะว่า
อ่ะฝากพี่น้องติดตามเนาะฝากพี่น้องติดตามในช่องไทยรถแห่
ตะไคร้นะครับ
อ่า
แกหน่อยดิ
เชี่ยว
นักร้องไม่ยอมคลายกระดูกครับ
เราไปฉีกตลอดเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์โอเคครับพี่น้องฝากติดตามด้วยน้องออย
ใช่ครับ เอ้า พูดคำนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนหักครับผม
เออ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ฝากติดตามด้วยทางช่องไทยรถแห่ Official ไทยรถแห่ Official ไหมวะไทยรถแห่อีสานมักลำไทยรถแห่เฉยๆอ่ะโอเค นี่แหละครับ ทีมงานไทยรถแห่ครับพี่น้อง นี่แหละคือฐานประกอบการ ฐานทัพไทยรถแห่ครับ เวลาผมมาวันนี้ครับมานั่งอยู่นี่ละสอดแจ้งเนี่ยโอเค7 นาทีแล้วใกล้แล้วครับพี่น้องครับใกล้ได้ลงคลิปแล้ว เอามาเบิงหมูไอ้มาเบิงเสียตอนี่อ้าวเป็นไงไอ้คือได้นั่งเบิงคือแท้ศึกษาบ่
ศึกษาครับ
อ๋ออันนี้คือทำให้เด็กมันดูกันเหรอ
ได้เด็กทำให้เด็กมันดู
โอ้
ได้ทำตามเอ้า
เออเอา
นี่
เว้ยแบบมีเดียมแล้วเด้นี่
นี่เดี๋ยวมันต้อง
แต่ว่า
เราอย่าไปรอมัน
เฮ้ยแต่พูดถึงมันได้เลยเด้นี่
เราอย่าไปรอมันสุกนะ
บอส ไปเอาเขียงกับมีดมา เออ
เราอย่าไปรอมันสุกเราต้อง
ใช่
พลิกรอบละประมาณนับ1 ถึง 20พลิกครับผม
โอ้นี่คือสูตรนั่นเหรอ
อุณหภูมิในการย่างนี่กี่องศาครับ
ใช่พี่ที่ว่าเราต้องพลิก
เฮ้ยคุยกันก่อนดิไปเวนี่แล้วทุกวันเนี่ย
ตอนนี้อยู่ประมาณ 65 องศาครับ
อ๋อ65
ใช่
ฮะ
ระยะความสูงประมาณเนี้ย65 องศา
โอ้
ระยะห่างระหว่างไฟกับตะแกรงนี่ประมาณกี่เซนติเมตร
เป๊ะ
5 เซน
อ่า
5เหรอวะ
โอ้ไม่เชื่อลองไปเอามาวัด
เออ
ไปวัดนี่ต้องใช้ปิ่นโตหรือใช้อะไรครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์ไป
เออ
ไปถ้าไปหลายคน
ก็เอารถตู้
อ๋อรถตู้ไป
อ๋อโอเค พี่น้องครับเป็นไงครับผ่านบ่ครับ <laughs> ผ่านบ่โอเค พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ